วาทะลูกหนังขอเสนอ
ค่ำคืนแห่งวันสิ้นชื่อต่างดาว เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมีระบบ มีความแข็งแกร่งทุกตำแหน่งและไร้จุดอ่อน มีดาวซัลโวของลีกเยอรมัน มีท็อปแอสซิสต์ในทีม มีแชมป์บุนเดสลีกาติดตัว ส่วนบาร์เซโลนามีลิโอเนล เมสซี่ หลังสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน หลายคนไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองด้วยซ้ำครับ สะเทือนทั้งโลก เราต้องใช้คำนี้ และเป็นอีกครั้งที่ฟุตบอลพิสูจน์ตัวของมัน ว่ากีฬาชนิดนี้ทีมคือสิ่งที่แกร่งที่สุด 11 ผู้เล่นของบาเยิร์นมิวนิกแทบจะอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดในชีวิต แกร่งทั้งแผ่นเกินจะต้าน และภาพที่เราเห็นคือลีโอเนล เมสซี่ได้แต่ก้มหน้ายอมรับความจริงอยู่ตรงนั้น 8 ประตูต่อ 2 8 ประตูต่อ 2 คงเป็นสกอร์ที่ยากเกินจะยอมรับ ยากจะทำใจ ฟ้าถล่มหรือวันสิ้นโลก ความรู้สึกคงเลวร้ายประมาณนี้แหละครับ วันที่เสือใต้นำไปแล้ว 4 ประตูต่อ 1 แต่ยังเดินหน้าบุก บุกแล้วบุกเข้ามายิงไม่หยุด ไม่ถอยไปเล่นเกมรับ ไม่รักษาสกอร์ เสือใต้ที่ดูกระหายชัยชนะ และดูเหมือนลงมาทำสงครามมากกว่าเล่นฟุตบอล ครั้งแรกที่บาร์เซโลนาเสียประตูตั้งแต่ 5 ลูกขึ้นไปในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ครั้งแรกตั้งแต่ปี 1951 ที่แพ้ห่างถึง 6 ลูก ความผิดพลาดที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำอีก มันเหมือนภาพฉายที่แทงวนๆในใจแฟนบอลซ้ำๆ และแฟนบอลต้องอดทนไปแบบนั้น และยิ่งนักเตะที่พวกเขาจะโละทิ้งอย่างฟิลิเป้ คูตินโญ่ลงสนามแค่ 15 นาที แต่ตอกหน้าแสดงคุณค่าของตัวเอง ด้วยการทำ2ประตูกับอีก1แอสซิสต์ มันเจ็บปวดจริงๆครับ แทสเตเกนเสียบอลหน้าปากประตูครั้งแล้วครั้งเล่า เนลสันเซเมโดถูกเลี้ยงผ่านอยู่ซ้ำๆ ลองเล่ก็โดนเล่นงาน แฟรงกี้เดอยอง เซอร์จิโอ บุสเกต อาตูโร วีดัน พ่ายแพ้ในการครองเกมอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าในการดวล 1-1 ไม่ว่าการเข้าทำเป็นทีม เสือใต้เหนือกว่าในทุกกระบวนการ บาเยิร์นมิวนิกยิงประตูรวมในทุกรายการ 155 ประตู ชนะรวดมาตั้งแต่แบ่งกลุ่มในรายการนี้ ยังไม่แพ้ใครหน้าไหนทั้งนั้น และนักเตะอย่างโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้โคตรคมกริบ โทมัส มุลเลอร์สร้างได้ทุกสิ่ง รวมไปถึงนักเตะอย่างเปริซิต นาบรี คูตินโย อัลฟอนโซ เดวิส โกเรสกา ติอาโก อันคันตารา โจชัว คิมมิด อาลาบา บัวเต็ง ผู้รักษาประตูอย่างนอยเออร์ ทั้งหมดมันคือระบบทีมที่โคตรแข็งแกร่งของเสือใต้ และมีคุณสมบัติของแชมเปี้ยนทุกประการ กระหายชัยชนะมากกว่า อยากคว้าแชมป์มากกว่า พวกเขาโหมบุกใส่บาร์เซโลนาแทบทุกทาง ด้วยทุกวิธีการบุกในเกมฟุตบอล เพรสซิ่งสูง กดดัน แล้วขยี้มันให้แหลกคามือ หลังจากจบเกมนี้มันพิสูจน์แล้วครับ ว่าเซเตียนไม่คู่ควรกับทีมทีมนี้ บาร์เซโลนาไม่ได้แชมป์สักถ้วยนับตั้งแต่ปี 2008 นี่คือความน่าอับอาย ระดับประวัติศาสตร์ของสโมสร มันเป็นค่ำคืนที่เลวร้าย และย่ำแย่ที่สุดตลอดกาล และมันอาจถึงวันที่เมสซี่จะโบกมือลาทีมนี้เร็วกว่าที่เคย นั่นเพราะความอดทนของเขามันใกล้จะหมดลงแล้วครับ เคราร์ด ปีเก้ออกมาบอกหลังเกมว่ายินดีเดินออกจากสโมสร ถ้าต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อนักเตะเลือดใหม่ที่จะเข้ามา และแน่นอนครับ สโมสรที่ครั้งหนึ่งเคยครองโลก สโมสรที่ถูกขนานนามว่าเป็นต่างดาว ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง สโมสรอย่างบาร์เซโลนาไม่คู่ควรกับอะไรแบบนี้แน่นอนครับ มันเป็นวันที่ลบภาพคำว่าต่างดาวออกจากหัว แล้วเสือใต้ประกาศตัวว่าพวกเขาคือโคตรของจริง 74 ปีมาแล้วครับ ที่ไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับบาร์เซโลนา และวันนี้มันเกิดขึ้น ในมุมหนึ่งเราต้องยอมรับในความเก่งกาจของบาเยิร์นมิวนิก พวกเขาสมบูรณ์แบบ พวกเขาคู่ควรกับชัยชนะจริงๆ และในอีกมุม ผมรู้สึกเศร้าไปกับบาร์เซโลนาจริงๆ ขอให้พวกนายกลับมาโดยเร็วนะ ต่างดาว บาร์เซโลนา